กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม โดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ คุณมีดาวพระอังคารนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนวาสนา ตลอดเดือนนี้ครับ ดาวพระอังคารดาววาสนาของคุณสถิตอยู่ตำแหน่ง อยู่ที่เรือนลาภะนะครับ มาตรฐานดวงเป็นหอมหาจักร ถือว่าดวงโดดเด่นเข้มแข็งที่สุดครับ ดวงมีโอกาสพัฒนาตัวเก่าครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีไฟนะครับ อยากอยากจะยิบชับอย่างกันยะได้เลยนะครับ มีกำลังกายกำลังใจที่ดีครับ ความราบรื่นความสำเร็จถือว่ามีนักชัดนักครับ และหมายความรวมถึงว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริตัวนะท่าน สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับ ท่านใดที่ก่อนหน้านี้ เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆนะ มีเกณฑ์จะดีขึ้นครับ รักษาอย่างจริงจังนะครับ เป็นเป็นหายอยู่กับพบแพทย์พบหมอครับ จะได้หายได้เร็วนะครับ รักษาแล้วถูกกับโรคถูกกับดวง ถูกกับวิชาโหราศาสตร์นะครับ แต่ก็อยู่ที่เรือนลาภะเนี่ยแปลว่ามักจะมีโชคลาภนะ มีโชคมีลาภจากการทำงานจากการเนี่ยอย่างกันจังนะ ยิบจับอย่างมีโชคความสำเร็จรออยู่นะครับ ดาวพระเกตนะครับ ดาวบุญใหญ่อยู่วันที่หนึ่งถึง แปดกันยายนครับ สถิตอยู่ที่เรือนสุภาครับ ช่วงนี้คุณก็มีความสัมพันธ์ที่ดีครับ คนในครอบครัวเครือญาติ และก็คนที่อายุหนักกว่านะครับ และมีโอกาสได้พัฒนาตัวเก่าตัวคุณเองครับ หรือว่าถ้าเป็นการทำงานก็ได้เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสได้รับความดีความชอบหรือว่าสิทธิพิเศษนะครับ ต่อมาวันที่เก้ากันยายนเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระเกตดาวบุญใหญ่มาอยู่ที่เรือนมรณะครับ เป็นความหมายในทางที่ดีครับ ช่วงนี้คุณก็มักจะมีโชคมีลาภจากการเดินทางไกล หรือว่าจากการติดต่อประสานงานทางไกล คุณมักจะยะได้ดีครับ และยังหมายถึงว่าเกณฑ์เรื่องของสุขภาพร่างกายของคุณด้วยนะครับ ก็จะดีมีเกณฑ์ดีขึ้นครับ หรือว่าการเดินทางไกล การติดต่อทุกเรื่องในการเดินทางไกลคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ หรือว่าท่านใดที่กำลังดำเนินการหรือว่าเนี่ยเกี่ยวข้องครับเรื่องของมรดกทรัพย์สินนะครับ เรื่องของบ้านที่ดิน คุณจะเนี่ยได้และมีโอกาสได้รับผลประโยชน์นั่นตัวนะครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ คุณมีดาวพระอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของการงานอาชีพและการหน้าที่นะครับ ในเดือนนี้ย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี้ยช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดกันยายนครับช่วงนี้ เจ้าเรือนการงานของคุณเข้มแข็งที่สุดนะเพราะว่าดวงเกษตราธิบดีครับ การงานมีความก้าวหน้ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ ท่านใดที่ทำงานบริษัทองค์กรงานประจำช่วงนี้ก็ยังคงมั่นคงดีมีการพัฒนาตัวเก่ามีความสำเร็จมีความก้าวหน้าอยู่แล้วครับใครทำมาค้าขายก็ยังค้าขายดีอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยในรอบนี้ก็ยังมีดาวพระเสาร์ครับเจ้าเรือนการสังคมก็ยังเป็นเกษตรครับอยู่ที่เรือนพันธุ ยังคงมีเปิดโรงงานที่ดีหรือว่ามีลูกค้านะลูกค้าประจำก็ยังซื้อของคุณอย่างต่อเนื่องนะครับ ดาวพระพุธครับเจ้าเรือนมรณะช่วงนี้อยู่ที่เรือนการงานนะครับแต่ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นราชโชคมหาจักรนะครับ ถือว่าเป็นความหมายตั้งที่ดีครับช่วงนี้หมายถึงว่างานใครทำงานยังยากช่วงนี้คุณจะยากได้ครับแล้วก็ดาวเดินถอยหลังก่อนหน้านี้ก็หมายถึงว่า งานเก่าๆเดิมๆที่เคยติดขัดเคยล่าจ้าเคยมีปัญหาก่อนหน้านี้คุณมายิบจับแก้ไขปรับปรุงแล้วเสนอโปรเจกต์โครงการอะไรอย่างกระพานได้ง่ายหมดนะครับ ใครทำมาค้าขายก็มักจะยากได้ดีครับในการอู้คุยเสนอขายของให้กับกลุ่มของลูกค้ารายเก่าหรือว่า ที่เคยเสนอไว้แล้วแล้วเคยถูกชะลอระงับไว้หรือว่าลูกค้าขึ้นเมินครับลอง มาติดต่อกันครับลองเสนอขายดูครับจะขายได้ง่ายนะครับปิดการขายได้เร็วตัวนะครับ และดาวพระพุธเป็นดาวจุลลาภะตัวนะก็ชัดเจนว่าก็มักจะมีรายได้พิเศษหรือว่าโชคลาภจากการเนี่ยการงานของคุณอยู่แล้วนะครับเนี่ยอย่างอาจจะมีเรื่องเก่าๆให้มาปรับปรุงแล้วคุณเนี่ยได้รายได้รายได้พิเศษหรือว่าผลตอบแทนก็เข้ามาครับ งานใหม่ธุรกิจใหม่ครับดาวพฤหัสบดีช่วงนี้ก็เป็นราชโชคครับแต่อยู่ที่เรือนอริแล้วก็เดินถอยหลังนะครับแปลว่างานใหม่ธุรกิจใหม่อ่าก็บ่ได้แปลว่าจะยากบ่ได้ครับยากได้แต่มีอุปสรรคทดสอบอยู่หนักนะครับก็ควรเตรียมการให้ดีหยิบจับปรับปรุงให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่ เปิดตัวได้นะครับ แต่ก็ต้องปรับปรุงให้ดีมีบททดสอบพ่องครับ ดาวพระจันทร์ครับเจริญสุภะนะครับเรื่องของการพัฒนาตัวเก่านะครับหรือว่าการได้รับความช่วยเหลือนะครับจากหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ช่วงเวลาสำคัญที่ต้องดูนะครับวันที่สิบแปดถึงสิบเก้าครับช่วงนี้ก็ อยู่ที่เดือนวินาศนะครับถ้าเป็นการอู้คุยนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องเตรียมการให้ดีครับอาจจะบ่เข้าใจกันได้นะครับใครเสนอขายของครับลูกค้าที่อายุนักกว่าหรือว่าเป็นกลุ่มของลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำก็ควรเตรียมการให้ดีหรือว่าหรือว่าจัดโปรโมชั่นครับ วันที่สามถึงสิบเอ็ดครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์อ่อนกำลังกุมลัคนาครับเช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นการแยกการในงานก็ต้องรักษาน้ำใจกันให้ดีในที่ทำงานนะครับแล้วก็พยายาม ขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าเจ้านายนะครับหรือว่าถ้าเป็นการเสนอโปรเจกต์โครงการในช่วงนี้ก็เลื่อนได้ก็เลื่อนนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีอุปสรรคหนักครับ วันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าครับช่วงนี้ถือว่าเข้มแข็งนะครับแต่ อยู่ที่เรือนตำแหน่งเป็นพระเป็นห้องว่าต้องพยายามสื่อสารกันให้ดีครับกับคนในที่ทำงานนะครับกับหัวหน้าเจ้านายเช่นเดียวกันทำมาค้าขายก็พยายามรักษาลูกค้าเดิมให้ดีก่อนนะครับ ต่อมาวันที่สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปครับดาวเจ้าเรือนการงานของคุณครับดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีนะครับโยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะ คือการงานก็ยังคงดีต่อเนื่องครับงานได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของโจกความสำเร็จหรือว่าโจกลาภรับผลด้วยนะครับทำมาค้าขายก็ยังคงค้าขายดีได้มีเกณฑ์เกี่ยวข้องเรื่องของรายได้พิเศษจากคำสั่งซื้อใหญ่ๆด้วยนะครับใครเนี่ยการยังงานก็ยังคง เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิพิเศษหรือว่าผลประโยชน์ด้านการทำงานครับมีเกณฑ์ของการพิจารณาคนที่ความชอบก็มีโอกาสเป็นของคุณนะครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีพิจิกครับคุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ การทำมาหารายได้ ในเดือนนี้ก็ยังครองตำแหน่งเป็นหัวราชาโชคครับเข้มแข็งนะครับแต่สถิตอยู่ที่เรือนอริแล้วก็เดินถอยหลังแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับคือการทำมาหารายได้ มันก็ยังดีต่อเนื่องครับเพียงแต่มันต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายนะครับอยู่ที่เรือนอริมันมีรายจ่ายเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันหรือว่าในธุรกิจที่มันหนักขึ้นครับ การทำมาหาได้มันดีปกติดีแต่จอนถอยหลังก็แปลว่าได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆครับลองมา หยิบจับปรับปรุงดูครับเรื่องของการทำมาหารายได้นี่วางแผนนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์เรื่อง การเงินได้รับรายจ่ายช่วงก่อนหน้านี้ครับวางแผนให้ดีครับเพราะว่ารายจ่ายภาพรวมคุณก็ยังบริหารได้ดีนะครับก็ระมัดระวัง ในช่วงปลายเดือนแค่นั้นนะครับช่วงต้นเดือนถือว่า คุณบริหารจัดการได้นะครับ กระแสเงินสดสภาพคล่องวันที่ยี่สิบแปด กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเริ่ม อาจจะติดขัดฝืดเคืองพ่องนะครับมีรายจ่ายที่มันหนักขึ้นเกี่ยวกับการเนี่ยการงานในตีทำงานภาษีสังคมใครทำมาค้าขายก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับ การดูแลปรับปรุงนะครับอุปกรณ์การค้าขายหรือบางท่านมีเหตุต้อง ซ่อมแซมชำรุดนะครับอุปกรณ์ร้านค้าการทำมาหาเงินนะครับก็วางแผนให้ดีครับเพราะว่ารายได้ก็ยังคงดียังคงต่อเนื่องนะครับจะได้ดูแลสภาพคล่องได้นะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามกันยายนครับช่วงนี้ดาวจุลสุภามาอยู่ที่ด้านการเงินนะครับก็มองเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่ดีครับในการ ทำมาหาเงินนะครับใครที่เป็นนักเทรดช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีครับ เห็นโอกาสช่องทางเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินแล้วก็ ซื้อมาขายไปได้ครับสตังค์ก็มีโอกาสได้หยิบจับช่วงนี้ด้วยนะครับ ภาพรวมก็คือการเงินปกติดียังคงดีต่อเนื่องกับวางแผนรายจ่ายช่วงปลายเดือนแค่นั้นละครับคุณมีเงินเหลือกินเหลือเก็บได้ครับเป็นทรัพย์สินวันหน้าครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีพิจิกต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบห้าบาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีพิจิกครับคุณมีดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวจุลปัตตนิกูครองคนฮักครับ ซึ่งในเดือนนี้วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดนะดาวยังคงตำแหน่งเป็นราชาโชคครับ ใครที่ มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วช่วงนี้ความฮักถือว่าผูกพันกันดีครับเขาอกเข้าใจกันความฮักแบบผู้รักผู้ใหญ่มีการอู้คุยกันปรับความคิดความเห็นกันนะครับในเรื่องเก่าๆที่บ่เข้าใจกันก็ ปรับจูนกันได้ดีนะครับกลับมาความฮักดีแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับเข้าอกเข้าใจแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานกันตัวนะครับความฮักอบอุ่นครับ ส่วนคนที่ยังโสดนะครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์ก็อยู่ที่เรือนสุภราชโชคนะครับแล้วก็ดาวฮักใหม่นะก็ถือว่าตำแหน่งเข้มแข็งนะครับเพียงแต่อยู่ที่เรือนอริก็มีเกณฑ์นะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านที่โสดจะมี เสน่ห์หนักนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาขออู้คุยกับคุณนะครับมีเกณฑ์ที่จะอายุหนักกว่าคุณตัวก็รู้สึกว่าช่วงนี้ก็อู้คุยกันได้นะครับเปิดใจอู้คุยกันได้เลยนะครับหรือว่ามีเกณฑ์เข้ามาแล้วยังส่งเสริมเรื่องของการงานอาชีพของคุณตัวนะครับช่วงต้นอาจจะต้องอู้คุยกันยาวๆแล้วก็ปรึกษาญาติผู้ใหญ่ไว้ก่อนนะครับ โดยในเดือนกันยายนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีพิจิกต้องการเสริมดวงทางด้านความฮักครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบห้าบาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงโชคลาภ เจ้าลัคนาราศีพิจิกครับคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวจุลลาภะนะครับเรื่องของโชคลาภลาภผลลาภร้อยโชคลาภที่บ่ได้ขึ้นได้ฝันนะครับ วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดกันยายนดาวพระพุธ โยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะนะครับเป็นราชาโชคนะถือว่าวาสนาเด่นนะครับเรื่องของโชคลาภครับช่วงนี้เลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณ ก็คือเลขเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณครับเลขเกี่ยวกับการยาการยังงานการประกอบอาชีพของคุณเลขประจำตัวในที่ทำงาน หรือเลขหนึ่งครับ ส่วนดาวเตียงคุณตะรันโจวาสนานะครับในเดือนกันยายนครับ วันที่หนึ่งกันยายนดาวเด่นดาวพฤหัสบดีหรือเลขห้า ดาวรองดาวพระราหูหรือเลขแปดครับ ต่อมาวันที่สิบหกกันยายนครับดาวเด่นดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์ดาวรองดาวพระศุกร์หรือเลขหกครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีพิจิก ต้องการเสริมดวงตะด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้หกบาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ